พวกเจ้าก็ยังมีลูกลำบาก
โอ้พระเจ้านี่หยอดยาเอง
พวกเจ้าสองผัวเมียอยู่กินกันมานาน จนมันจืดต้องหาอะไรแปลกใหม่ สร้างความเร้าใจ ให้ชีพจรเต้นแบบนี้
โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้
ถึงมีหวัง
แล้วต้อง
ให้หมอทำให้ที่บ้านไหม
เฮ้ยไม่ต้องทำเป็นนี่นี่หมอจ๋าหมาจ๋อขอรบกวนอีกเรื่องนะ เรื่องที่ข้าไม่สู้เนี่ยท่านอย่าไปบอกใครเชียวนะอายเขาตาย
คุณนี้แปลว่าอะไรข้ามีจรรยาบรรณนะ จะเที่ยวไปบอกชาวบ้านว่าเจ้าไม่สู้ เจ้าไม่สู้ได้อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยจะจังโอ้โหอย่าลั่น ขอบคุณแค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว
มีแค่ครับ
จ้าจ้าจ้า
เจ้ารู้ว่าเจ้าไม่สู้
พอแล้วก็ถีบหมอเลยพอ
คนอื่นไม่รู้ว่าเจ้าไม่สู้
ดูกูล้ม
มืออาชีพ
ไหนบอกจะเก็บเป็นความลับแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยไม่เห็นลับเลย
เขารู้กันทั้งตลาดแล้วนะพี่ พี่ควรรีบกินตอนร้อนๆนะ รับรองกินแล้วโด่ไม่รู้ล้มเลย
รู้ไงว่าข้าล้มไม่รู้ลุก
ก็ปิดแกไม่แซ่บ
อ๋อเจ้าก็ล้มไม่ลุกเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
เออหัวอกเดียวกัน
โอ้โถในเมื่อเราไม่ลุกเหมือนกันเนี่ยเจ้ารู้ไหมว่า.